นี่เลย แทนเก็บนะคะ เก็บ มะเขือค่ะมะเขือ จ้าเพื่อนจ้า คลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะคะ ชมใหม่คลิปหน้าค่ะ เจริญเติบโตดีมากเลย จะเก็บมะเขือ เปราะด้วยแล้วกัน หนอนทำนะนี่ เริ่มที่จะออกดอกออกหน่วยแล้ว ค่ะต้นเขาก็เตี้ยเล็กนิดเดียวค่ะ ค่ะ นี่อีกต้นหนึ่งนะคะ นี่เลย แทน นี่ <laughs> หน่วยเดียว นี่เริ่มออกดอกแล้ว ค่ะ จะเก็บมะเขือ เปราะด้วยแล้วกัน หนอนทำนะนี่จะเก็บมะเขือ เปราะด้วยแล้วกัน หนอนทำนะนี่ ดูตะไคร้ของเราค่ะเพื่อนๆนี่ตะไคร้ ขึ้นดีมากๆเลยค่ะขึ้นค่ะ ค่ะ หน่วยเขาพอเก็บแล้วค่ะ ทำอะไรกินเนาะวันนี้ ทำอะไรกินเนาะ นี่เลย นี่เลย แทน ดีมากเลยนะคะ ทำอะไรกินเนาะ นี่เลย จะเอ๋สวัสดีค่ะวันนี้วันพฤหัสบดีนะคะเพื่อนๆจ๋า ดีมากๆเลย ต้นนี้ก็น่าจะเป็นมะเขือยาวด้วยนะคะ ทำอะไรกินเนาะ นี่เลย ดูตะไคร้ของเราค่ะเพื่อนๆนี่ตะไคร้ ขึ้นดีมากๆเลยค่ะ ทำอะไรกินเนาะ นี่เลย คลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะคะ ชมใหม่คลิปหน้าค่ะ นี่ <laughs> มีหน่วยเดียว คลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะคะ ชมใหม่คลิปหน้าค่ะ เริ่มที่จะออกดอกออกหน่วยแล้ว ค่ะต้นเขาก็เตี้ยเล็กนิดเดียวค่ะ ค่ะ นี่อีกต้นหนึ่งนะคะ นี่ ดีมากๆเลย ต้นนี้ก็น่าจะเป็นมะเขือยาวด้วยนะคะ หนอนมา มีหนอนเจาะเนาะ ดูตะไคร้ของเราค่ะเพื่อนๆนี่ตะไคร้ ขึ้นดีมากๆเลยค่ะ ดูตะไคร้ของเราค่ะเพื่อนๆนี่ตะไคร้ ขึ้นดีมากๆเลยค่ะค่ะ นี่เลย วันนี้ พี่ก็จะ เพื่อนๆดูสิคะ ดูต้นเขาสิคะเพื่อนๆดูตะไคร้ของเราค่ะเพื่อนๆนี่ตะไคร้ ขึ้นดีมากๆเลยค่ะขึ้นดีมากๆเลย ต้นนี้ก็น่าจะเป็นมะเขือยาวด้วยนะคะ หนอนมา มีหนอนเจาะเนาะ เก็บเลยนะคะ น่าจะทำซุปกินนะคะเพื่อนๆค่ะวันนี้ เพื่อนๆดูสิคะ ดูต้นเขาสิคะเพื่อนๆ ดีมากๆเลย ต้นนี้ก็น่าจะเป็นมะเขือยาวด้วยนะคะ ดีมากเลยนะคะ เก็บเลยนะคะ น่าจะทำซุปกินนะคะเพื่อนๆค่ะวันนี้ เก็บเลยนะคะ น่าจะทำซุปกินนะคะเพื่อนๆค่ะวันนี้ เก็บเลยนะคะ น่าจะทำซุปกินนะคะเพื่อนๆค่ะวันนี้ จะเอ๋สวัสดีค่ะวันนี้วันพฤหัสบดีนะคะเพื่อนๆจ๋า ดีมากๆเลย ต้นนี้ก็น่าจะเป็นมะเขือยาวด้วยนะคะ เริ่มที่จะออกดอกออกหน่วยแล้ว ค่ะต้นเขาก็เตี้ยเล็กนิดเดียวค่ะ ค่ะ นี่อีกต้นหนึ่งนะคะ นี่ ค่ะ นี่เลย วันนี้ พี่ก็จะ ค่ะ นี่เลย วันนี้ พี่ก็จะ ดูตะไคร้ของเราค่ะเพื่อนๆนี่ตะไคร้ ขึ้นดีมากๆเลยค่ะเจริญเติบโตดีมากเลย นี่ <laughs> หน่วยเดียว เก็บนะคะ เก็บ มะเขือค่ะมะเขือ จ้าเพื่อนจ้า ดูตะไคร้ของเราค่ะเพื่อนๆนี่ตะไคร้ ขึ้นดีมากๆเลยค่ะ นี่เลย แทน นี่ <laughs> หน่วยเดียว เพื่อนๆดูสิคะ ดูต้นเขาสิคะเพื่อนๆพี่เริ่มออกดอกแล้ว ค่ะ นี่เลย แทน เนี่ยหนอนมา มีหนอนเจาะเนาะ เจริญเติบโตดีมากเลย จะเอ๋สวัสดีค่ะวันนี้วันพฤหัสบดีนะคะเพื่อนๆจ๋า คลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะคะ ชมใหม่คลิปหน้าค่ะ ดีมากเลยนะคะ